โยมตั้งใจอุทิศส่วนกุศลพร้อมกันเนาะ อิตังบุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ตั้งแต่ต้น จนถึงณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผลบุญทั้งหมดนี้ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน มหาเถระ ผู้มีพระคุณอันไพศาล หาประมาณมิได้ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โปรดโมทนา ผลบุญทั้งหมดนี้ และขอได้โปรด อภิบาล รักษา กายวาจาใจ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ตั้งมั่น และเจริญอยู่ในความดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงณโอกาสนี้
จนถึงณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
โยมกลับปากพร้อมกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ